ปั๊ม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  สวัสดีครับเด็กๆ ทองดีมาอีกแล้ว สั่งซื้อของมา มาส่งแล้วนี่ จากเซย่าช็อป ดอท คอม เร็วมากอ่ะ เพิ่งสั่งเมื่อวานเนี่ยวันนี้มาส่งแล้ว ไม่รู้ว่าบุรุษไปรษณีย์ขี่จรวดมาหรือเปล่า เร็วเหลือเกิน <laughs> มาแกะดูกันเลยดีกว่ากำลังบ้าเหอะ ไม่ได้สั่งมาสักพักนึงละ นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น เห็นเขากำลังฮิต พาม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  นี่ไง รู้ไหมว่าคืออะไร นี่ไง หมวกแบบนี้ไง เราได้มาแล้วแป๊บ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  แป๊บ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  หัวโตใส่ไม่ได้ หัวยัดเข้าไป ปั๊ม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  ได้เล่นแล้วอ่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีไฟด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำยังไงไฟถึงจะติด เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน โอ้ นี่ สั่งสลามมาเล่นด้วย มาเล่นสลามกันเลยดีกว่า นี่สั่งไปสี่กระปุก โอ้ แกะกัน โอ้ยเป็นไงล่ะ สีสวยไหม นี่ เป็นสลาม LOL นี่ เป็นไง จะมีตัว LOL อยู่ข้างในน่ะ เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหม <laughs> สีนี้ด้วย อ่ะ หัวทิ่มอ่ะ เนอะหัวทิ่มอยู่ โอ้ยสีแดงสวยจังเลยอ่ะ อ่ะ <laughs> เป็นศพอยู่ข้างใน และนี่ก็เป็นสีใสนะครับ นี่ก็หัวทิ่มอยู่ แกะสีไหนมาเล่นดี เอาสีแดงดีกว่า สลาม LOL แป๊บแป๊บ ออกมาแล้ว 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 ไอ้น่าเกลียด ออกมาเป็นเส้นเลย LOL ลอยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ นี่ไง นี่เห็นไหม ถูกฝังอยู่ไง อ๋อ นี่ไง เป็นแบบนี้นะ น่ารักดีอ่ะ <laughs> แล้วดูเนื้อสลามนะครับเด็กๆ สลามเนื้อดีนะ ยืดดีมากเลยอ่ะ บึ๋ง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  จิ้มให้ดู จิ้มให้ฟัง มาดูสีอื่นบ้าง ฝังกลับไปก่อน <laughs> โดนฝังเหมือนเดิม อ่ะ นี่ออกมาแล้ว ช่วยชีวิตก่อน ออกมาเธอ นี่ ตัวนี้ก็น่ารักอ่ะ ใส่แว่นด้วยอ่ะ ออกมานะ ออกมานะ จงออกมา ช่วยชีวิตก่อน <laughs> นี่ ออกมาแล้ว ตัวนี้น่ารักนะ สีเหลือง ไว้ตรงนี้ อ้าว คว่ำหน้าทำไม โอ๊ย อย่าโดนกัน อย่าโดนกัน แล้วก็สุดท้าย อันนี้สีเขียว ช่วยชีวิตออกมา โอ้ ตัวนี้ก็แบ๊วมากเลยอ่ะ นี่ ได้ละสี่กระปุก สี่สี พี่ทองดีสั่งซื้อมานะครับ ไม่ได้สั่งซื้อมาบีบเล่นอะไรหรอก เพราะเวลาสลามอย่างนี้นะครับ อยู่ในกระปุกนะครับ เดี๋ยวใส่กลับคืนไป มันจะสวยดีอ่ะเด็กๆ แต่มันจะขุ่นอ่ะ <laughs> ออกมาเล่นแล้วไง ต้องทิ้งไว้สักพักมันจะใสเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปก็ต้องเตือนนะครับ ใครเล่นสลามก็ต้องล้างมือด้วยนะครับ อย่าเผลอไปหยิบอาหารหยิบขนมเข้าปากล่ะ พี่ทองดีก็ซื้อมาเนี่ย เพื่อที่จะมาตั้งเป็นขวดขวดเนี่ย ชอบขวดโหล คราวก่อนก็ซื้อสลามตู้ปลามานะครับ สวยอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เอาไว้ตั้งโชว์ ขอบคุณเซย่าช็อปมากนะครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บของเล่นใหม่ได้มาแล้วได้มาแล้ว <laughs> ยังเหลือของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยมาแกะเล่นกันเห็นเด็กๆชอบเล่นอันนี้กันอะช่วงนี้กำลังฮิตใครมีแล้วมาเม้นบอกหน่อยนะครับและคลิปหน้ากลับมาเล่นของเล่นกันใหม่ครับคลิปนี้ทองดีไปแล้วครับเด็กๆ <laughs> บ๊ายบายอ่าเอาลวกแล้วลวกแล้ว